กราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ตามที่มีเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมือง ในการประท้วงและเข้ายึดสถานที่ราชการบางแห่ง ตามที่ปรากฏเป็นข่าวที่ทราบโดยทั่วกันนั้น ดิฉันขอให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนทุกท่าน รวมถึงมิตรเพื่อนบ้าน มิตรต่างชาติที่เป็นห่วงใยในสถานการณ์ว่า รัฐบาลภายใต้การนำของดิฉัน ซึ่งเป็นรัฐบาลที่ได้รับการเลือกตั้งอย่างถูกต้องตามครรลองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และได้ปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมด้วยความละมุนละม่อม เพื่อที่จะไม่ให้สถานการณ์ต่างๆนั้นเลวร้าย ถึงขั้นเกิดความรุนแรง ประชาชนต้องบาดเจ็บล้มตาย ดังเช่นเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีต การที่รัฐบาลใช้แนวทางสันตินั้น ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลไม่สามารถบริหารประเทศ หรือไม่สามารถบังคับใช้กฎหมาย เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยได้ ทุกวันนี้การบริหารราชการแผ่นดิน และการบังคับใช้กฎหมายตามอำนาจหน้าที่ยังดำเนินการอยู่ เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ แม้ว่าการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน โดยบางหน่วยงานอาจได้รับผลกระทบ และมีความไม่สะดวกบ้าง แต่รัฐบาลก็มีแผนรองรับที่จะให้บริการอย่างเพียงพอและทั่วถึง ดิฉันเชื่อมั่นว่าผู้ที่เป็นข้าราชการส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะมีความคิดเห็นทางการเมืองแตกต่างกันอย่างไร ต่างรู้และตระหนักถึงหน้าที่ความรับผิดชอบ ต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และจะปฏิบัติงานตามหน้าที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อคงไว้ซึ่งความมีประสิทธิภาพและประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ ในขณะเดียวกัน รัฐบาลไม่ต้องการเล่นเกมทางการเมือง เพราะรัฐบาลเชื่อว่าเกมการเมืองจะทำให้ประเทศถดถอยทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคมและความน่าเชื่อถือจากต่างประเทศค่ะ รัฐบาลยินดีรับฟังข้อเสนอ ข้อเรียกร้องของประชาชนทุกกลุ่มที่ชุมนุม ซึ่งยังยึดสถานที่ราชการอยู่ เพียงแต่ข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกร้องนั้น ให้มีการจัดตั้งสภาประชาชนนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สามารถปฏิบัติให้เป็นจริงได้ ภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ดิฉันจึงขอยืนยันอีกครั้งว่า ดิฉันมีความตั้งใจอย่างแท้จริง ที่จะให้เกิดความร่วมมือในการหารือ เพื่อหาทางออกให้แก่ประเทศ ขจัดความขัดแย้งทางการเมืองในปัจจุบันที่เรื้อรังต่อเนื่องกันมายาวนาน และสร้างความเสียหายให้กับประเทศมามากพอแล้ว ในการนี้ดิฉัน ขอเสนอ ให้ผู้ชุมนุมยุติการชุมนุม คืนสถานที่ราชการเพื่อให้กลไกระบบราชการเดินหน้าต่อไปได้ และดิฉัน จะเปิดเวทีพูดคุย เพราะรัฐบาลไม่ต้องการการเผชิญหน้า แต่รัฐบาลพร้อมที่จะร่วมมือในการหาแนวทางกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อวางกระบวนการในการแก้ไขปัญหา ให้เป็นที่ยอมรับทุกฝ่ายค่ะ พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักและเคารพทุกท่าน ช่วงเวลาต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาที่ประชาชนทุกคนควรร่วมใจกันเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ด้วยการน้อมนำกระแสพระราชดำรัส รู้รักสามัคคี เพื่อถวายเป็นสักการะแด่ในหลวงที่เป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ